สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดตู้กาชาตัวละครใหม่กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตู้ตัวละครกาชาตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ของวง เป็นตู้ของตี้ Accel Heart นะครับผมก็เก่งเลยนะครับผมกับ cielo สายฟ้า ตัวนี้ทำ damage ได้และ heal ได้ ถือว่าโคตรเก่งชิบหายและแรงด้วย กับ erika erika เนี่ยแม่ง buff โจมตีกายภาพให้เพื่อนได้ด้วย คือเป็นสายกายภาพดีมาก buff damage ได้คือดีอ่ะ เป็นสองตัวละครที่เก่งมากธาตุสายฟ้าด้วย และธาตุสายฟ้าผมตอนนี้แม่งน้อยมากเลยเว้ยใน ไอ ดี ดังนั้นผมต้องการทั้งสองตัวเลยนะครับผม ด้วยเพชรจำนวน หกพัน เพชร อ่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปเปิดตัวการันตีกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม มามีตัวเดียวก็ไม่ระวังแล้วมาก ขอตัวละครที่ยังไม่มีก็ได้
パーティーメンバーの募集はあちらです。
แต่ถ้าถ้าถ้าจะเอาตัวละครมีแล้วก็ขอตัวละครที่ใช้งานได้แล้วกัน
このスバ、みんなのこと
โอเค
傷つけさせない。
ลินลมก็ใช้ได้ ผมใช้อยู่นะ ไม่ได้แย่
このスバ。
โอเค มา main course ของเรานะครับผม หวังว่าทั้งสองตัวละครนี้จะออกให้ผมนะฮะ มา multi แรก let's go มาเลย มาเลย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีลุ้นนะ มีลุ้นอยู่ เกลือมาวะ โอเค เกลือ ไม่มีลุ้น
冬勝負に。
อายา
よくぬ。お兄様の
クルセイダー。
これ仕方
อยากได้ว่ะ เอาจริงๆอยากได้ มันอยากได้จริงๆ
最弱。
มันจำเป็นต้องมีนะเว้ย
別に。
ของมันมันมันใช้งานได้ไง
このスバ。
ขอร้องนะ cielo กับ erika เนี่ย ออกให้ฉันเถอะ multi นี้แหละต้องมานะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อืม มีลุ้นไหมนะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม
あまりの
ก็นะเพชรผมน้อย
ミーヤはや
มันก็จะไม่ได้ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนะครับผม
槍の特訓だ。こんな寒さ
ผมไม่แน่ใจนะว่าสองตัวละครนี้ limit หรือเปล่านะครับผม
普段からげ
แต่ก็แบบอาจจะอยู่หลังตู้ตัวละครอื่นก็ได้นะ
私は回復もし
อืม
チンピラ。
あまりの
ก็ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะได้เจอกันอีกนะครับผม
笑顔で。
สองตัวละครนี้นะ
このスバ。
เอามาก่อนอื่นเลยเรามาอัพตัวละครสามดาวสองดาวกันก่อนดีกว่านะครับผม
控えメンバーとお別れすると交換所で使える冒険者メダルがもらえるわ。
แล้วก็ลินลม อืม
魔力が上がってる気がするわ。
โอ้โหตีธรรมดา ไม่ต้องการเลยนะลินลมอ่ะ ไม่เป็นไร แต่ก็ดีนะครับ ลินลมเป็นสาย debuff ก็ใช้งานได้ อันนี้ตัวละครอีเวนต์นะ
どんな敵が現れてもちょちょいのちょいよ。
อืม อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็อีเวนต์เหมือนกันนะครับผม
魔力が上がってる気がするわ。
มีอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเค ที่เหลือก็เอาไปย่อยเลย
メンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
ย่อยนะฮะ ได้มาอีก สี่ร้อยสิบห้า ไม่ได้แย่ เยอะๆอยู่ หกพัน เหรียญเขียวแล้ว
あまりの強大さ。
เหรียญเขียวมันรีร้านค้ายังหวะ
<laughs> ご所望の品はあるか。
ยังไม่รีนะครับผม รอ รออันนี้กลับมาให้แลกได้อีกครั้งนะฮะ มันจะคุ้มมากเลยนะ ล่าสุดอันนี้ผมก็เพิ่งแลกดาบสั้นไปนะครับผมก็ใช้งานได้ดีเลยแหละ ที่เหลือก็เป็นในพวกนี้แหละ ตัวละครอีเวนต์ต่างๆนะครับผม โอเค
スキルポーションが欲しければ
หมดแล้วเนาะ อืม
冒険者メダル交換所。
โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้หวังอย่าง
この我、
ไม่ได้ต้องตามที่ต้องการเลยนะครับผมก็คือเกลือนะฮะ
ロイコと苦労するとは。
แต่ไม่เป็นไรเกมนี้จะเกลือให้ผมสักกี่ทีก็ได้
爆裂魔法を食らいたいのですか。
เพราะผมได้จากเกมนี้มาเยอะแล้วนะครับผม คือได้มาโคตรเยอะเลย ซึ่งมันคุ้มมากๆเลยนะครับผมที่ผมเล่นเกมนี้มานะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ